ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มีสูตรตัวใหม่มาแนะนำอีกแล้วค่ะ สูตรตัวนี้เขามีชื่อว่า Hack Slot นั่นเองนะคะ เป็นสูตรตัวใหม่ล่าสุดนำเข้าจากต่างประเทศนะคะ จะบอกว่าที่ต่างประเทศฮิตกันมากๆเลยนะคะ สูตรนี้มีวิธีการใช้งานที่ง่ายมากๆเลย ให้เราสังเกตจากสีนะคะ สีจะมีทั้งหมด สีเขียว สีแดง และสีเหลืองค่ะ สีที่มีโอกาสจะชนะมากและโบนัสจะแตกตอนนี้ก็คือสีเขียวนะคะ ดูเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเลือกเกมมังกรฟ้านั่นเองนะคะ มีโอกาสที่จะแตกจากนั้นเข้ามาหน้าเว็บได้เลยค่ะ เลือกหาเกมมังกรฟ้าได้เลย โอเค เจอแล้วนะคะ จากนั้นก็กด Play Now ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะลองตามสูตรดูว่าสูตรเป็นยังไงบ้างใช้ได้ดีแค่ไหนนะคะ พอเราเข้ามาแล้วก็กดแบบ Auto Play ได้เลยค่ะ คือการหมุนอัตโนมัตินะคะ วันนี้พกทุนมา สองหมื่น กว่าบาทค่ะ และเลือกเล่น bet ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มาดูกันว่าจะปังแค่ไหนนะคะ โอเคนะ ไหลกันมาเรื่อยๆค่ะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย แป๊บเดียวนะคะ แป๊บเดียวก็บวกกันไปที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท และได้โบนัสอีกด้วย ลูกแก้วมังกรต้องมาแล้วล่ะ โอเคนะคะ มาแล้วนะคะ มาเลือกกันเลยค่ะ มาดูว่าจะได้ฟรีสปินกันไปกี่ครั้งนั่นเอง โอ้ บวกกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ อ่า อีกลูกแล้วกันนะคะ โอ้โห วันนี้เราจะได้ฟรีสปินทั้งหมด ยี่สิบสาม ครั้งค่ะ แค่นี้ก็เกินพอแล้วนะคะ สุดปังมากๆเลย มาลองดูกันนะคะว่า ยี่สิบสาม ฟรีสปินของเรา เราจะได้กันทั้งหมดกี่บาทค่ะ โอเค ไหลกันมาเรื่อยๆเลยค่ะ หมุนไปเรื่อยๆค่ะ โอ้โห บวกไปแล้วนะคะ ได้ไปแล้วนะ เห็นไหม จะบอกว่าสุดปังมากๆเลยนะคะ สูตรตัวนี้สุดยอดจริงๆ มังกรมาแล้ว โอ้โห มาดูกันค่ะว่ามังกรตัวนี้จะให้โชคเท่าไหร่ Big Win ค่ะ Big Win หลักหมื่นเรียบร้อยนะคะ Big Win หลักหมื่นจาก bet สองร้อยห้าสิบ บาท สุดยอดมากๆเลยค่ะ บวกกันไปที่ สามหมื่น บาทแล้วนะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะ ที่ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ อยากได้โปรแกรมดีๆแบบนี้ เปิดประสบการณ์การเล่นสล็อตแบบใหม่ที่แตกง่ายและแตกบ่อยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องหวังพึ่งดวงอีกต่อไปนะ สมัยนี้ไม่ต้องหวังพึ่งดวงแล้วนะคะ โอเค ให้แอดไลน์มาเลยนะคะ ที่ แอท เอฟ เอฟ เก้าเก้าเก้า ค่ะ รับสูตรไปใช้ฟรีทันทีนะคะ พร้อมเข้าร่วมกลุ่มนำเล่นแบบ วี ไอ พี ค่ะ อย่าลืมนะคะ จำไว้ให้ขึ้นใจเลยที่ แอท เอฟ เอฟ เก้าเก้าเก้า ค่ะ สำหรับใครที่อยากได้ทักมาเลยนะคะ ฟรีค่ะ โอ้โห บวกกันไปที่ สามหมื่นหก พันแปดร้อยสิบ นะคะ สุดปังค่ะทุกคนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราจะลากันไปที่ตรงนี้ แล้วก็ใครที่อยากได้อย่าลืมแอดเข้ามานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ